สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับผม อ.สารคามนะครับ ของแท้อีหลีครับผม ให้ตั้งแต่ต่องวดนะครับ จะมาย้ำให้นะครับ ใกล้มื้อแล้วนะครับ ย่าน FC แฟนคลับทั้งช่องลืมนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม อาจารย์ อ.สารคามนะครับ เลขวิ่ง 8 นะครับ จับคู่ 87 นะครับ มา 78 นะครับ สถิติเนาะพี่น้อง ที่ผ่านมาปลายปีที่แล้วเข้ามาตลอด มีหลุดแค่งวดเดียวนะครับท่านผู้ชม มีหลุดแค่งวดเดียว อ.สารคามไปหลุดงวดที่เพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ เปลี่ยนสูตรใหม่ เอานะครับ เพิ่นจะย้ำให้นะครับ ตอนนี้ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ มาฟังมาชมนำกันพี่น้องนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ใกล้มื้อแล้วครับ
ย่าน FC เพิ่นลืมบ่เป็นหยังดอกครับ
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์ก็ลงให้ตั้งแต่ต่องวด ให้ตั้งแต่วันที่ 16 หรือ 17 นี่อาจารย์ มีนา ตอนแลงตอนค่ำ บ่าวเฒ่าลง
วันที่ 16 ตอนค่ำเลย
แต่ว่าบ่าวเฒ่าลงให้รู้สึก
แม่น แม่นบ่ แม่นอยู่
แม่น หลังจากหวยออกเลยเนาะอาจารย์
ครับผม หลังจากหวยออกครับ
<laughs> บ่าวเฒ่าก็มาลงให้ตอนเช้า
ครับผม
นะครับท่านผู้ชม เช้าวันที่ 17 ถือว่าบ่ได้รอโดนพี่น้องนะครับ
ครับผม
เอา ย่าน FC ลืม ให้อาจารย์นะครับ เน้นให้ย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ มาตัวเน้นด้วยนะครับ ให้ 87 มา 78 นะครับ อาจารย์เพิ่นก็ย้ำว่ากลับตัวนำนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เอา ย้ำให้ FC นะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับอาจารย์
ครับผม เอาเต็มชุดๆ ก่อนนะครับ
ครับ เลขวิ่ง
วิ่ง 5 กับ 7 ครับ
เด่นนะครับ วิ่ง 5 กับ 7
ครับผม เน้นที่เลข 7 ครับ
เน้นที่ 7 นะครับ
ครับผม
งวดนี้มั่นใจ 7 เลยบ่อาจารย์
ครับผม ว่ามั่นใจ 7 ครับ
โอ้ อาจารย์มั่นใจ 7 เน้นที่ 7 ไปเลยท่านผู้ชม
ครับผม
เด่นที่ 7
ครับผม
ครับผม เลขติด
เลขติด 9012 ครับ
เลขติด 9012 นะครับ เลขวิ่ง
แค่ก็ระวัง ระวัง แค่ว่าระวังมันสิมานำกัน
ครับ
ครับผม
90 91 90 91 92 นี่มันบ่
ครับผม
นะครับ เลขติด อ.สารคามเคยมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ งวดว่าหันก็มานำกัน 78 ได้ครับ งวด
แม่นครับ อาจารย์เพิ่นก็จับให้ 78 นี่มานำกัน
ครับผม เลขติด
ครับ
จับคู่นะครับ
ครับ
นี่ 59 ครับ
59
50 ครับ
ครับ 59 50
51 52 ครับ
51 52
ครับผม
ครับ
แล้วก็ 79 ครับ
79
70 ครับ
70
ผม 71 ครับ
71 ครับ
72 ครับ
72 นะครับผม ก็คือหลักห้ามี 59 50 51 52 หลัก 7 79 70 71 72 ตัวเด่นตัวเน้นครับอาจารย์
ครับผม ตัวเน้นก็ 70 71 ครับ
70 71
ครับผมเน้นหลัก
ครับ
7 เหรอครับ
เน้นหลัก 7
ครับผม เน้นหลัก 7 ครับ
แต่ว่าต่องวดอาจารย์นี่เน้นนี้นะครับ 70 71 50 51
ครับผม
ครับ
ให้เน้นที่คู่นี้
ให้เน้นสี่คู่นี้
ครับ
เห็นว่าอาจารย์จะเน้นพิเศษคู่ใด เห็นบอกบ่าวเฒ่านี่
เน้นพิเศษก็คือ 70 71 ครับ
ครับ แล้วก็อีกใดคู่หนึ่งที่ว่ามักคักนี่
มัก 97 79 ครับ
มัก 79 ให้เน้นเพิ่มบ่คู่นี้
ครับผม ครับผม
ให้เน้นเพิ่ม
79 ตัวนี้ครับ
79
79 97
79 นี่อาจารย์ก็ให้ก้อนหมู่ตั้งแต่ต่องวดที่ท่านผู้ชม
ครับผม ก็คือว่า ถ้าต่องวดก็คือว่าให้เน้นอันสามชุดสี่ชุดนี่แหละครับ อันหลัก 7 นี่แหละ
หลัก 7
ครับผม ให้เน้นหลัก 7
แต่ว่าอาจารย์ก็ย้ำว่าระวังเลขติดเด้อพี่น้องเด้อ 9012 นี่ มานำกันได้นะครับ จะเป็น 90 91 92 บ่ เพราะว่าเลขติดเนี่ยอาจารย์บ่ได้จับให้ งวดที่ผ่านมานี่ 7 กับ 8 จับให้ เพราะว่าเลขติดนี่มี 8 เลขเด่นมี 8 นะครับ เลขติดมี 7 กับ 8 อาจารย์ก็เลยจับ 87 นะครับ เลขติดกับ 7 กับ 8 เอา เห็นว่าอาจารย์มีหยังจะมาฝากเอฟซีนำ
เลขปู่นี่แหละครับ เลขปู่ที่เคยติดตามเพิ่นล่ะครับ
ครับ
ครับผม เพิ่นให้มางวดนี้ เป็นงวดแรกครับ
อ.สารคามนะครับ
ครับผม
เลขปู่เฒ่า
ครับผม
เลขปู่นะครับผม เลขปู่เฒ่า
ครับผม
ครับ
มีหางเดียวครับ ครับ เป็นเลขสองตัวกับมีคู่หนึ่ง
เอาท่านผู้ชม ครับผม อ.สารคามเอามาฝาก
ตัวหางหนึ่งครับ
นะครับ หาได้โชคนำเพิ่นนะครับ โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับ เลขปู่ตัวใดครับผม
ครับผม ที่ 929 ครับ
ปู่อยู่บ้านบ่ครับอาจารย์
ครับผม ปู่อยู่นี่แหละครับ
929 ครับ
ครับผม สองตัวก็มีคู่หนึ่งก็คือเป็น 68 ครับ
68 แค่นี้
ครับผม
เอานะครับ ถ้าผู้ใดมักตัวเดียวหางเดียวคู่เดียวนะครับท่านผู้ชม
เอาครับ ตัดเลนเอาครับ ตัดสามตัวครับผม
สามตัวก็จะตัดได้ 29 กับ 99 เท่านั้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
บ่หลายชุด บ่หลายตัวได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ครับผม
เอามาเบิ่งนำกันนะพี่น้องนะ ชุดที่อาจารย์เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับ อ.สารคามยังอยู่ในสายนะครับท่านผู้ชม มาย้ำให้เอฟซีนะครับ ใกล้มื้อเข้ามาแล้ว โค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขวิ่ง 8 กับ 0 จับคู่ให้นี่ครับ 87 นะครับ มา 78 มาตัวเน้นพร้อมนี่พี่น้องนะครับ อาจารย์เน้นให้ 87 เน้นให้ 85 87 07 08 นะครับ มาตัวเน้นมา 78 นี่ครับ งวดที่ผ่านมา แล้วก็อาจารย์ก็ให้ตั้งแต่ต่องวดนะครับ วันที่ 17 บ่าวเฒ่าลงให้ต่องวด 17 มีนา นี่ครับ ชุดนี้นะครับผม วิ่ง 5 กับ 7 นะอาจารย์เนาะ
ครับผม
มั่นใจ 7 มางวดนี้
ครับ เลข มั่นใจ 7 ครับ
ครับ เลขติด 9012 นะครับผม
ครับผม
หลัก 7 กับ 79 70 71 72 นะครับ หลัก 5 59 50 51 52 กลับตัวด้วยนะท่านผู้ชมนะ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ 5 คู่นะครับ งวดนี้นะครับ ถ้ามากับมาตัวเน้นเลย 79 70 71 50 51 นี้ตัวเน้น ที่จริงเน้นสี่คู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
มีเพิ่มขึ้นมาคือ 79
ครับผม
มีเพิ่มเข้ามา
กลับตัวไว้นำเลยครับ
กลับตัวด้วยนะครับผม อาจารย์ว่ากลับตัวด้วย ฝันดีป่ะอาจารย์
ครับ ฝันดีเหรอครับ
ปล่อยตัวเลขแล้วฝันดี
ครับผม คือว่ามันก็สิเข้าอยู่แล้วครับผม
นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่นว่าฝากเลขปู่เฒ่านำแน่ เลขปู่อยู่บ้านนะครับท่านผู้ชม ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ายังบ่ชอบ เพราะว่าอาจารย์ว่านะครับ เลขติดมีโอกาสมาด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ 9012 นี่ สี่ตัวนี้มีโอกาสมาด้วยกันนะครับ ถ้ามากับ 90 91 92 นะครับ มีโอกาสมาด้วยกัน แม่นบ่อาจารย์
ครับผม แล้วแต่เอฟซีมักนะครับ
ครับ จับใส่เอา
ครับผม
เลขปู่เฒ่านะครับผม สามตัว 929 นะครับ สามตัว 929 นะครับ สองตัว 68 เด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นฝากนะครับ โค้งสุดท้ายเลขปู่อยู่บ้านนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ อาจารย์ย้ำให้แล้วนะครับ โอ้ เลขปู่นี่งามอยู่เด้อาจารย์
ครับผม
เลขออกวันพระด้วยนะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นเลขหามบ่ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม วันจันทร์เป็นวันพระพอดีเด้อพี่น้อง วันที่ 1 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
บ่แน่อาจเป็นเลข
8 ค่ำบ่ วันพระศีล 8 ค่ำครับผม
ครับ 8 ค่ำมันบ่อาจารย์
ครับผม
บ่แน่อาจจะเป็นเลขหามเลขหาบ
ครับผม
หรือจะเบิ้ล เอาเสียงขึ้นเป็นขาดขาดค่าๆ ได้ยินบ่อาจารย์
ครับ ครับผม ได้ยินครับ ได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่ไหมครับ
ครับผม ได้ยินอยู่
แล้วเสียงคือเป็นสะท้อนสะท้อน ถ้าอาจารย์มักงวดนี้มักคู่ใด
มักก็มักตัวเด่นไปเลยครับ
เอาเดี๋ยวนะครับ เสียง
ครับผม
เสียงคือบ่ชัดเจนอาจารย์ เอาท่านผู้ชม เสียงมันเป็นบ่ชัดเจนก็เลยโทรวางสายเลยโทรใหม่ ได้ยินชัดบ่อาจารย์
ได้ยินชัดเจนเลยครับ
เอาชัดเจนแล้ว
ชัดเจนอยู่ครับ
เมื่อกี้ผมได้ยินอาจารย์บ่ชัด
โอ้ ครับ
มันเป็นขาดขาดหายหายๆ เอาถ้าอาจารย์มักงวดนี้อาจารย์มักคู่ใด เน้นคู่ใด
มัก 71 กับ 79 ครับงวดนี้
อาจารย์เพิ่นมัก 71 กับ 79 ท่านผู้ชม โอ้ แต่ผมนี่ผมพันมัก 70 79 50 นำนะครับ 50 เพิ่น
หลักศูนย์นี่ มักศูนย์กับมักทั้งสองคู่แล้วครับ หลักศูนย์ ครับผม
หลักศูนย์คือมักทั้ง 70 ทั้ง 50
ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชม อาจารย์ก็มาย้ำมาเน้นให้นะครับผม เพราะว่าลงให้ตั้งแต่ <coughs> ต่องวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เอาครับ บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับอาจารย์
ครับ ครับ ให้
ครับ
ครับผม ให้เฮงๆ รวยๆ ด้วยครับเรื่องวันเนี้ย
ครับอาจารย์ครับ เอาขอบคุณครับ
โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
พาเอฟซีเฮงๆ ปังๆ นะครับท่านผู้ชม <coughs> อ.สารคามนะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ ย้ำให้แล้ว อาจารย์เพิ่นมักอยู่สองคู่ 71 กับ 79 นะครับท่านผู้ชม ของเพิ่นก็จะมีวิ่ง 5 กับ 7 เน้น 7 นะครับ หลัก 7 กับ 79 70 71 72 นะครับ เน้น 79 70 71 นะครับ 5 ก็มี 59 50 51 52 เน้น 50 กับ 51 นะครับ อาจารย์เพิ่นว่าฝากเลขปู่นะครับ เลขปู่อยู่บ้านนะครับ ก็เคยถูก เพิ่นว่าก็เคยถูกอยู่นะครับ อยากจะลงให้เอฟซีนะครับ หางเดียว 929 สองตัวตัดเอาครับ แล้วก็สองตัวคือ 68 นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืน ให้ได้โชค ให้ได้หมาน ให้เฮงนะครับ เอฟซีที่กำลังจะเดินทางกลับมาบ้านช่วงสงกรานต์ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ